แฟนไม่ค่อยยอมทำการบ้านเลยครับ เพราะอะไร ลุงรวบรวมสาเหตุมาให้ประมาณ ห้า ข้อว่ามีอะไรบ้าง สาเหตุที่ หนึ่ง การหมด passion หรือหมดความตื่นเต้นในคู่ของตน อันนี้มันจะเป็นเรื่องธรรมชาติทุกๆคู่ที่คบกันใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความตื่นเต้น มันจะมีความเร้าใจ มันจะมีสารโดพามินเนี่ยหลั่งออกมาตลอดเวลาสะกิดปุ๊บติดปั๊บแทบทุกคู่ แต่ถ้าคบกันไปนานๆแล้วนะครับ ความตื่นเต้นตรงนี้มันจะเริ่มหายไป ซึ่งอาจจะอิงกับการเปลี่ยนแปลงของคู่ของตน เปลี่ยนแปลงไปทางกายภาพบางคนคบไปนานๆเริ่มปล่อยตัวให้อ้วน ปล่อยตัวให้แก่ ปล่อยตัวให้โทรมก็ไม่ดึงดูดใจ หรืออารมณ์ที่เปลี่ยนไป เช่นใหม่ๆพูดจาดี เอาใจดี พอคบกันไปนานๆก็เริ่มพูดคำที่ไม่สุภาพต่อกัน หรืออาจจะมีอารมณ์หึงหวงที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ ขี้ระแวงมากเกินไปต่างๆนานาแบบเนี้ยมันมีผลหมดครับ ที่ทำให้คู่ของเราเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเบื่อหน่าย อารมณ์ทางเพศที่มีกับเรามันก็จะลดน้อยลงทำให้ไม่ค่อยอยากจะทำการบ้าน วิธีแก้ไขในสาเหตุนี้ก็คือการสร้าง passion เสมอๆให้สารโดพามีนหลั่งในคู่ของเรา เช่น การชวนไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไป เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง หากิจกรรมที่ทำร่วมกันได้ ดูหนัง ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ ใดๆก็ตามที่เป็นการทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความสนุก ความตื่นเต้น ความเร้าใจ ในความสัมพันธ์ของคู่ของเราเป็นระยะระยะ อย่าให้ขาดหายไปเลยทีเดียวนำ passion กลับมา และคู่ไหนถ้ายังมี passion อยู่ครับ ก็ยังจะมีอะไรกันอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอครับอ้อแล้วก็อย่าลืมพัฒนาเรื่องของร่างกายกลับมาดูแลตัวเองทำตัวให้หล่อทำตัวให้ตัวเองดูดีนะเรื่องของอารมณ์ถ้าเราทำให้แฟนเราเครียดไปลองตระหนักเรื่องนี้แล้วก็พยายามปรับปรุงตัวนะทำให้เขามีความสุขเวลาอยู่ใกล้ๆเราเขาก็จะยิ่งอยากมีอะไรกับเราครับส่วนสาเหตุที่สองที่เขาไม่ยอมทำการบ้านนะเกิดจากความไม่ประทับใจจากการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมทางเพศเดิมๆที่เคยมีมาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายรูปแบบนั้นแล้วอย่างบางคนนะครับจะมีเซ็กส์กิจกรรมที่เป็นรูทีนตลอดเวลาเดาได้เลยครับจะเริ่มแบบไหนระหว่างกลางเป็นยังไงและจบท้ายเป็นแบบไหนมันเป็นอะไรซ้ำๆแบบเดิมตลอดมันก็เลยไม่ตื่นเต้นอีกต่อไปหรือบางคนเวลามีอะไรกับแฟนนะนอนเฉยนอนทื่อเป็นท่อนไม้ไปทำอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้แฟนเป็นฝ่ายรุกฝ่ายทำอยู่ฝ่ายเดียวนี่มันก็น่าเบื่อสำหรับเขาหรือฝ่ายรุกบางคนครับซอยแล้วก็เสร็จก็ลุกไปล้างเลยโดยที่แทบไม่ได้แคร์หรือไม่ได้ใส่ใจอารมณ์หรือความรู้สึกของฝ่ายรับซึ่งเขาต้องมีการเตรียมตัวก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์เยอะแยะมากมายแต่ตัวเองกลับเอาความสุขของตัวเองเป็นหลักแต่เพียงอย่างเดียวหรืออาจจะเกิดจากความผิดพลาดบางอย่างในเซ็กส์ครั้งก่อนๆฝ่ายรับทำแท้งแต่ไม่สะอาดมีกลิ่นตัวกลิ่นปากระหว่างมีเพศสัมพันธ์หรือรุกบางคนอาจจะเสร็จเร็วเกินไปหรือช้าจนเกินไปครับจนทำให้การมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นนะไม่ก่อให้เกิดความประทับใจก็เลยไม่อยากที่จะมีเพศสัมพันธ์กันบ่อยๆอย่างนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งลุงก็เข้าใจนะบางคนไม่เก่งเรื่องนี้จริงๆไม่ชำนาญเรื่องนี้จริงแต่ไม่เป็นไรครับของแบบนี้ค่อยๆฝึกฝนไปได้ไม่ต้องอายครับเป็นแฟนกันไม่ต้องมานั่งเก๊กไม่ต้องมานั่งวางฟอร์มแล้วต่างคนต่างคิดว่าจะทำยังไงให้อีกฝ่ายนะมีความสุขแล้วก็ประทับใจที่สุดในการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นอันนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายประทับใจแล้วอยากมีเซ็กอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆส่วนสาเหตุข้อที่สามก็คือการถูกปฏิเสธครับ ถูกปฏิเสธบ่อยครั้งอันเนื่องมาจากความต้องการที่มันไม่ตรงกันคบกันใหม่ๆเนี่ยไม่กล้าปฏิเสธนะครับถ้าอีกฝ่ายชวนอีกฝ่ายก็พร้อมถึงไม่มีอารมณ์เนี่ยเดี๋ยวก็ไปมีอารมณ์บนเตียงเองพอคบกันไปนานๆเข้านะครับเริ่มกล้าที่จะปฏิเสธเช่นเวลาฝ่ายรุกต้องการไปสะกิดฝ่ายรับแต่ฝ่ายรับไม่มีอารมณ์ก็ปฏิเสธวันหนึ่งฝ่ายรับเป็นฝ่ายต้องการมาบอกฝ่ายรุกฝ่ายรุกก็ไม่มีอารมณ์ก็ปฏิเสธและหลายๆครั้งครับถ้าเกิดมีการสะกิดแล้วถูกปฏิเสธบ่อยๆจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะชวนเพราะชวนไปก็กลัวจะโดนปฏิเสธอีกเพราะฉะนั้นเวลาที่มีอารมณ์สุดท้ายก็ไปช่วยเหลือตัวเองโดยที่ไม่บอกอีกฝ่ายพอมันไม่ตรงกันแบบนี้สุดท้ายต่างคนต่างไปช่วยตัวเองครับพอไม่ได้มีอะไรกันนานๆเข้าก็เริ่มไม่รู้สึกอยากจะมีแล้วครับซึ่งเคสแบบนี้แก้ไขนะครับด้วยการอาจจะมีการนัดวันว่าโอเคเดี๋ยวอาทิตย์นึงเนี่ยเราจะมีวันไหนบ้างที่เราจะมีกิจกรรมร่วมกันหรือทำการบ้านด้วยกันบางทีตลกตลกหน่อยก็จะมีสัญลักษณ์นะครับวางตุ๊กตาไว้หัวเตียงแต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่พร้อมก็เอาตุ๊กตาเนี่ยลงมาไว้ข้างล่างแต่ถ้าพร้อมก็เอาตุ๊กตาไว้ที่เดิมแปลว่าโอเคเป็นสัญญาณว่าวันนี้เรามีอะไรกันได้จะได้ไม่ต้องถูกปฏิเสธโดยตรงออกจากปากซึ่งจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเสียเซลล์หรือเสียความรู้สึกได้สาเหตุที่สี่ที่แฟนไม่ค่อยอยากทำการบ้านนะครับอาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพโดยตรงของเขาหรืออาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ปัญหาสุขภาพก็เช่นอาจจะเป็นโรคประจำตัวร่างกายไม่พร้อมมีความเหนื่อยล้าไม่มีแรงนอนพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอนกเขาไม่ขันแบบนี้เป็นต้นส่วนเรื่องอารมณ์ก็อาจจะอารมณ์ไม่พร้อมครับเช่นเครียดจากที่ทำงานเครียดจากภาวะเศรษฐกิจเครียดจากเรื่องของหนี้สินเรื่องการเงินหงุดหงิดหรือว่าโกรธอยู่บางคนก็จะเป็นนิสัยเฉพาะที่เขาเรียกว่า asexual asexual ก็คือคนที่มีนิสัยที่เขาไม่ได้หมกมุ่นทางด้านเพศครับจะไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศแล้วก็ไม่ค่อยอยากมีเพศสัมพันธ์กับใครแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่รักนะครับแต่นั่นเป็นนิสัยเฉพาะตัวของเขาแน่นอนครับถ้าร่างกายไม่พร้อมจิตใจไม่พร้อมอารมณ์ไม่พร้อมเขาก็ไม่อยากทำการบ้านส่วนข้อที่ห้าข้อสุดท้ายก็คือเขาหมดรักคุณแล้วจริงๆครับอาจจะฟังรุนแรงหน่อยครับแต่ก็มีในบางคู่แต่ไม่ใช่ทุกคู่นะครับอย่าฟันธงบางคู่ต่อให้คบกันมานานๆแล้วเขาก็ยังรักกันอยู่ครับบางคู่รักกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแต่ที่ไม่ยอมทำการบ้านเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างที่ลุงบอกไปที่บอกว่าเขาไม่ยอมทำการบ้านเพราะหมดรักคุณแล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่ไม่ยอมทำการบ้านหรอกครับมันจะมีพฤติกรรมอื่นประกอบด้วยเช่นไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่แคร์ไม่ห่วงใยไม่เหมือนเดิมไม่ทำการบ้านไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวอีกต่อไปเข้าใจตรงกันนะครับส่วนวิธีแก้ไขคุยกันครับว่าเพราะอะไรถ้าไม่ไหวก็ convert ครับทางใครทางมันเถอะลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าแฟนเราที่ไม่ค่อยทำการบ้านเนี่ยเพราะสาเหตุใดหรือว่าข้อไหนยังไงลุงก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะครับ